นักชก ครับสายเลือดจากจังหวัด
เวียนเวียนเอ็มเวียนออกไปเวียนเวียนออกไปเอ็มเวียนออกไปเวียนออกไป เฮ้ยเฮ้ยเชือกเชือกเชือก อย่าเข้าไปโยมุม เวียนออกไปเวียนเวียนออกไปเอ็มเวียนออกไปเวียนออกไป
ครอบครัวพ่อเป็นส่วนมากเป็นนักมวยนั้นนะครับคือตระกูลเป็นตระกูลของนักมวยแต่ก็ตอนเล็กๆเอ็ม จะไปเรียนเทควันโดครับพ่อก็เลยพามาค่ายมวยพอค่ายมวยก็เห็นเอ็มก็ชอบ ซ้อมมวยอาจารย์ก็ก็สอนบางวันพ่อไม่ได้มาส่งตอนเล็กๆประมาณนักเก้าขวบเขาก็วิ่งมาเอง จากบ้านวิ่งมาค่ายมวยเอง แล้วก็มาซ้อม อาจารย์ก็เห็นแววก็ให้ขึ้นชก ถ้าเป็นนักมวยต้องมีความขยัน แล้วก็ต้องซื่อสัตย์ต่อหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันตรีตาพรเครือแพทย์ ในรายการอันดามันทอล์กรายการที่จะพาคุณไปพบกับเยาวชนคนมุ่งฝัน เพื่อเห็นความมุ่งมั่นที่จะทำฝันนั้นให้เป็นจริง วันนี้เรามีนัดพบกับนักมวยเยาวชนดาวรุ่งพุ่งแรง ที่มีความสามารถทางด้านศิลปะมวยไทย และกีฬาปัญจศีลัตได้ทุ่มเทกับการชกมวยตั้งแต่อายุ สิบ ขวบ และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติมากมาย เราไปพบเขาเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ค่ายมวยเกียรติกำไรหยก ทางซ้ายมือของดิฉันก็คือคุณเอมสัมพันธ์ทองสีดำ สวัสดีค่ะคุณเอม
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องขอถามคุณเอมก่อนเลยว่าคุณเอมมีทักษะทางด้านต่อสู้ด้านไหนบ้างคะ
มีสองด้านครับ คือหนึ่งมวยไทยได้ทั้ง มวยไทยแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นครับ แล้วก็สองมาจากศิลัตถ้ามวยไทยเนี่ยจะเป็นต่อยหลักๆครับ เป็นมวยไทยอาชีพ เพราะว่าซ้อมตั้งแต่เด็กแล้วก็เลยต่อยเป็นอาชีพ ส่วนมวยไทยสมัครเล่นเนี่ยหรือว่ามวยมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยจะไปต่อยให้กับทางโรงเรียน ครับผม แล้วก็ส่วนปัญจศีลัตเนี่ยจะเล่นให้กับ เอ่อจังหวัดของ phuket ครับตอนนั้น
รางวัลที่คุณเอ็มได้รับจากการแข่งขันมีรางวัลประเภทไหนบ้างคะ
มวยไทยเนี่ยจะเป็นรองรองที่หนึ่งของภาคใต้รุ่นร้อยห้าปอนด์ครับแล้วก็มวยสากลสมัครเล่นจะเป็นได้อันดับชนะเลิศอันดับหนึ่งร้อยปอนด์แล้วก็ร้อยสามปอนด์สองรุ่นครับแล้วก็ส่วนปัญจศีลัตเนี่ยได้รางวัลได้เข้ารอบคัดเลือกรองชนะเลิศอันดับหนึ่งแล้วก็ได้ชนะเลิศ phuket เกมของปัญจศีลัต
แล้วรางวัลไหนที่คุณเอ็มภาคภูมิใจมากที่สุดคะ
ปัญจศีลัตครับแต่ว่าตอนนี้ก็ได้เลิกไปแล้วเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็น้ำหนักที่มากเกินไปแล้วก็เขารับเฉพาะเยาวชนส่วนรุ่น ธรรมดาเนี่ยจะเป็นกับฝรั่งครับผม
แล้วจุดเริ่มต้นของการชกมวยของคุณเอ็มเริ่มมาจากอะไรอะคะ
วันนั้นเนี่ยพ่อผมขับแท็กซี่เสร็จแล้วไปจับคิวที่ท่าเรืออ่าวมะขามแล้ววันนั้นเนี่ย มีลูกของเพื่อนพ่อเนี่ยซ้อมมวยอยู่ด้วยแล้วก็ได้มาพ่อก็คุยกับเพื่อนพ่อไปแล้วก็พามาที่ค่ายมวยเกียรติกำไรหยกนี่แหละครับแล้วก็ พ่อก็ให้ลองซ้อมดู ซ้อมได้ประมาณสองสามชั่วโมงแล้วก็กลับส่วนวันแล้วพ่อก็ให้มาอีกวันหนึ่งมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆตอนแรกก็ให้เป็นงานอดิเรกคือแบบออกกำลังกายเพราะว่าออกกำลังกายแล้วสุขภาพแข็งแรงครับพอออกกำลังกายไปมาโค้ชเห็นว่ามีแวว
เห็นแววในตัวคุณเอ็มก็เลยแบบปั้นให้คุณเอ็มเป็นนักมวยมืออาชีพ
ใช่ครับ ใช่ก็ลองให้ผมชกดูสักครั้งก่อนหลังจากนั้นก็ก็ชกมาเรื่อยๆจนเป็นอาชีพเลยครับ
แล้วฝึกฝนนานไหมคะกว่าจะได้เป็นมวยมวยอาชีพเลย
ก็นานอยู่ครับตอนนั้นชกตั้งแต่สิบขวบคือซ้อมมาเกือบ สี่ห้าเดือน
คือคุณเอ็มเริ่มตั้งแต่สิบขวบเลยเหรอคะ
ใช่ครับประมาณสี่ห้าเดือนต้องซ้อมแบบ ตอนนั้นน้ำหนักลดแบบฮวบเลยเพราะว่า ซ้อมหนักมาก
ซ้อมหนักฝึกฝนหนักแล้วก็แบบต้องรับผิดชอบวิ่งทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็แบบต้องมีความรับผิดชอบในตัวเองคือแบบ ต้องไม่ไม่กินเยอะคือต้องกินแต่อาหารที่แบบบำรุงร่างกายเท่านั้นเลยครับ
แล้วอุบัติเหตุจากการชกมวยของคุณเอ็มนี้ครั้งไหนที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับคุณเอ็มเลยคะ
คือไฟท์ที่ได้ชกกับเขมรน้อย ที่กรุงเทพครับตอนนั้นถูกฟันศอกแล้วก็ที่คิ้วแตกตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
เย็บไปกี่เข็มคะ
เย็บไปเจ็ดเข็มครับแล้วก็ แต่ก็ต่อยครบห้ายกนะครับตอนนั้นก็เป็นอุบัติเหตุที่แบบร้ายแรงที่สุดเลย ที่ทำให้แบบ โอ้โหแตกครั้งแรกแล้วก็แบบเจ็บมากตอนเย็บ
แล้วคุณเอ็มพักฟื้นอยู่กี่สัปดาห์คะ
ตอนนั้นเนี่ยต้องพักฟื้นเกือบเดือนเลยครับเพราะต้องรอให้แผลแห้งแล้วก็ต้องไปถอดไหมแล้วก็ถึงจะกลับมาซ้อมก็ต้อง เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเพราะหยุดไปนาน
จากการชกของคุณเอ็มในแต่ละครั้งนี้คุณเอ็มได้รับบาดเจ็บมีค่ารักษาให้ไหมคะ
มีครับถ้าแบบแตกแตกเองเนี่ย จะได้อยู่ที่เข็มละห้าร้อยหรือว่าเข็มละร้อยหกสิบแต่ถ้าเวทีมวยดีวิถีไทยจะได้ทั้งคนทำแตกแล้วก็คนแตกได้คนละ เข็มละห้าร้อยครับ
อืมก็คือ จะแตกหรือไม่แตกก็คือได้รับการรักษาก็คือได้คนละห้าร้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จากการชกมวยที่คุณเอ็มได้รับการบาดเจ็บคุณเอ็มได้รับการรักษามากสูงสุดกี่บาทคะ
ตอนนั้นห้าพันครับแต่ว่าไม่ได้แตกเองนะครับคือ ทำเขาแตกแล้วก็ได้เข็มละห้าร้อยทำเขาแตกสิบเข็มแต่ถ้าเคยแตกเนี่ยรักษาก็เจ็ดร้อยหกสิบครับตอนนั้นเจ็ดเข็ม
เงินรางวัลที่คุณเอ็มชกมวยแต่ละครั้งได้กี่บาทอะคะ
ตอนชกครั้งแรกตอนนั้นสิบขวบชกครั้งแรกเลยเนี่ยได้ห้าร้อยครับแต่ว่าถือว่ามากเพราะว่าเด็กสิบขวบห้าร้อยเนี่ยซื้ออะไรได้เยอะอย่างเช่นแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าตอนนี้ก็พัฒนาเรื่อยๆเพราะว่าถ้าเราชนะขึ้น ชนะติดต่อกันค่าตัวจะขึ้นมาเรื่อยๆแต่ถ้าเราแพ้มันก็จะลดเรื่อยๆครับแต่เคยได้สูงสุดตอนนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชกที่มวยดีวิถีไทยช่องมวยดีวิถีไทยเนี่ยที่กรุงเทพตอนนั้นชกกรุงเทพได้ประมาณ สิบสี่ สิบสามครั้งแล้วก็ได้ค่าตัวแล้วตอนขึ้นที่กรุงเทพครั้งแรกก็ได้ค่าตัวหมื่นหนึ่งแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็มาชกที่ phuket แล้วก็ได้ประมาณอยู่ที่ หกพัน เจ็ดพัน ครับ
อ๋อ ค่ะ เส้นทางการเรียนแล้วก็ความฝันของคุณเอ็มมีการจัดการแล้วก็มีอุปสรรคอย่างไรบ้างคะ
เส้นทางก็คือให้เรามีระเบียบกับตัวเองนะครับเพราะว่าเราต้อง เรียนไปด้วยแล้วก็ชกมวยไปด้วย มันก็มีการล้าบ้างเพราะว่าบางวันเราเรียนแล้วเรียนหนักมากเสร็จแล้วเราก็มาซ้อมร่างกายยิ่งละลายอยู่ก็ล้าเข้าไปด้วยส่วนอุปสรรคก็เป็นการเรียนนี่แหละครับเพราะว่า เราต้องเรียนด้วยแล้วก็ชกมวยไปด้วยยิ่งเรา โตขึ้นหรืออายุมากขึ้นเนี่ยเรียนก็ยิ่งหนักขึ้นดังนั้นเราต้องมีความรับผิดชอบกับตัวเองแล้วก็มีวินัยกับตัวเองอย่างมากที่จะ ในการฝึกซ้อมเพราะว่าเราต้อง ตื่นตอนเช้าวิ่งแล้วก็ต้องแบบปลุกตัวเองให้ตื่นตอนเย็นเราก็ต้องแบบ กำหมัดหรือว่า กัดฟันที่จะซ้อมต่อครับผม
คุณเอ็มมีความคิดที่จะต่อยอดความฝันของของคุณเอ็มไปในระดับทีมชาติไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่คิดก่อนนะเพราะว่าเรียนก่อนเพราะว่าช่วงมหาลัยเนี่ยเป็นช่วงที่เรียนหนักมากเพราะว่าต้องอ่านหนังสือสอบแล้วก็ต้องทำวิจัยแล้วก็ ทำงานส่งด้วยแต่ว่าจะต่อยมวยเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็ต่อยเป็นงานอดิเรกแล้วก็เป็นอาชีพไปเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อเรียนจบก็ไม่แน่ก็จะไปต่อทีมชาตินะครับ
ค่ะก็คือการเรียนเป็นสิ่งสำคัญก่อนใช่ไหมคะ หลังจากที่คุณเอ็มเรียนจบแล้วคุณเอ็มมีความคิดที่จะนำอาชีพการชกมวยมาเป็นอาชีพหลักไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่แน่นอนนะเรื่องของอนาคตยังไม่นอนแต่ว่า ก็ รับปากได้ว่าจะเอาอาชีพมวยเนี่ยที่จะเอาไปสอนให้คนรุ่นหลัง เช่นน้องๆหลานๆที่มาซ้อมค่ายมวยหรือว่ามีความสนใจที่จะซ้อมมวยก็จะส่งต่อหรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องครับครับผมแต่ว่าถ้าเอาเป็นอาชีพหลักคือยังไม่แน่นอนทีครับ
อยากให้คุณเอมฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มีความฝันค่ะ ว่าต้องทำยังไงถึงจะให้ความฝันสำเร็จเหมือนคุณเอมค่ะ
อย่างแรกเนี่ยเราต้องมีความฝันก่อนนะครับ เพราะว่าความฝันเนี่ยจะทำให้เราที่จะก้าวไปหามันได้ อย่าที่จะล้มเลิกหรือว่ายกเลิกกลางคัน หรือว่าท้อกลางคันที่จะทำมัน มันก็เหมือนการที่เรากำลังขุดเพชรอยู่นะครับ เมื่อเราไม่เห็นว่าเพชรมันอยู่ด้านหน้า แต่ว่าเราก็รู้ว่ามันมีเพชรอยู่ เราดังนั้นเราต้องขุดมันไปเรื่อยๆ อย่าที่จะล้มเลิกบางทีเพชรมันอาจจะอยู่ตรงหน้าเราเมื่อเราขุดก็ได้นะครับ แล้วก็อย่างที่สองคือวินัย เราต้องมีวินัยกับตัวเองเป็นอย่างมาก เพราะว่าเมื่อเราเรียนไปด้วย และเราก็ทำความฝันของเราไปด้วยเนี่ย ดังนั้นมันต้องยากลำบากมาก ๆ แต่ว่า เมื่อใจเรารัก ใจเราก็จะทำครับผม ดังนั้นเราควรที่จะมีวินัยกับตัวเอง
เยาวชนคนมุ่งฝันต้องขอขอบคุณคุณเอ็มสัมพันธ์ทองสีดำมากนะคะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้ และขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ร่วมรับชมตลอดรายการ วันนี้ดิฉันตริตาพรเครือแพทย์ และคุณเอ็มสัมพันธ์ทองสีดำต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉันตริตาพรเครือแพทย์ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมไหว้ใหม่ไหว้ใหม่อยากได้ไหว้สวยๆสวัสดีค่ะคุณผู้ชม พบกับดิฉัน พบกับดิฉัน
เยาวชนคนมุ่งฝันต้องขอขอบคุณคุณเอ็มสัมพันธ์ทองสีดำมากนะคะ ที่เป็นเกียรติมาให้ ที่เป็นเกียรติอีกแล้ว
มึงหยุด การ์ดเต็ม เดี๋ยว